หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ตอนเด็กๆผมเรียนคณิตศาสตร์
ครับ
วิชาที่ผมไม่ชอบเลยนะคือวิชาสถิติ
อืม อ๋อ ฮะ
คุณคุณเรียนหรือเปล่า
เรียนอยู่ครับ
ชอบไหม
คืนอาจารย์ไปแล้ว
<laughs> คือผมไม่ชอบตัวเลขอะผมบอกตรงๆผมเป็นประเภทแบบชอบท่องจำแต่ก็โดนบังคับให้ไปเรียนสายวิทย์ไง
สถิติ เออ อืม ครับ
ก็รู้สึกเอ๊ะทุกทรมานแล้วเราจะรู้ทำไมอะสถิติเราจะรู้ไปทำไมตัวเลขนั้นตัวเลขนี้มึนไปหมด
เออ ครับ
ตัวเลขเนี่ยจะสสนใจสำคัญจริงๆเนี่ยในช่วงวันหวยออกเท่านั้นแหละวันอื่นผมก็จะไม่สน
อืม <chuckles>
แต่ถามว่าข้อมูลสถิติเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็มีความสำคัญมากกว่าที่ท่านคิดนะ
อา ครับ ครับ
เออมากกว่าที่ท่านคิด
อืม
วันนี้ครับพูดคุยกันครับเรื่องของข้อมูลสถิติครับโดยเราจะไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติคุณวันเพ็ญพูลวงศ์นะครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทรงพล คุณนันทคมนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านครับ ประโยชน์และความสำคัญของข้อมูลสถิติต่อการพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนนะคะ ว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าสถิติมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็คงจะคิดว่าสถิติเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจยากและไกลตัวพวกเรามาก แต่จริงๆแล้วข้อมูลสถิติน่ะต้องถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและมีความสำคัญมากนะคะ เพราะข้อมูลสถิติที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ก็เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่จะใช้ในการตัดสินใจในทุกระดับได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำ ข้อมูลสถิติจึงเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา หรือประชาชนทั่วไป ภาครัฐก็สามารถนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายต่างๆ เช่น การจัดสิทธิสวัสดิการหรือค่าหรือสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ ภาคเอกชนก็นำไปใช้ในการตัดสินใจธุรกิจลงทุน เปิดกิจการหรือขยายกิจการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของตัวเอง ภาคการศึกษาก็นำไปใช้ในการวิเคราะห์วิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ และที่สำคัญนะคะ ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ใช่ เช่น การรักษาพยาบาลจะรู้ว่าโรงพยาบาลที่ไหนดีอยู่ที่ไหนใกล้บ้านหรือไม่ จะเรียนต่ออะไรดี จะเดินทางรถติดหรือเปล่า สภาพดินฟ้าอากาศฝนตกหรือเปล่า วันนี้จะต้องเตรียมตัวอย่างไรคะ ก็เห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์มากค่ะ เปรียบเหมือนเป็นเข็มทิศนำทางที่เราจะไปสู่การพัฒนาหรือการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะ
ครับคือข้อมูลเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตได้หมดเลยนะฮะเรื่องของสถิติเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
พัฒนาประเทศ
จ้ะ
แล้วบทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติครับเราได้มีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรฮะ
อืม
ค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเราเป็นหน่วยงานหลักด้านข้อมูลของประเทศนะคะเราสังกัดภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะเรามีภารกิจหลักๆจำง่ายๆอยู่สามด้านนะคะด้านแรกคือการผลิตข้อมูลสถิติ ด้านที่สองคือบริการทางด้านสถิติและด้านที่สามเป็นการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศนะคะ ในส่วนของภารกิจด้านการผลิตข้อมูลสถิติเราก็แยกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ อ่าก็คือการจัดทำสำมะโนและการสำรวจนะคะการทำสำมะโนเนี่ยค่ะคือการเก็บรวบรวมข้อมูลของทุกหน่วยที่เราสนใจ เราจะได้ข้อมูลในระดับพื้นที่ย่อยนะคะ เช่นท่านจะรู้จักดีสำนักงานสถิติแห่งชาติมากในเรื่องของการจัดทำโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลและลักษณะของประชากรทุกคนนะคะในครัวเรือนทั่วประเทศตามที่อยู่จริงณวันที่เรากำหนดนะคะรวมถึงลักษณะของที่อยู่อาศัย เรามีการจัดทำสี่สำมะโนด้วยกันนะคะก็คือสำมะโนประชากรและเคหะ สำมะโนการเกษตรนะคะแล้วก็สำมะโนธุรกิจทางการค้าและธุรกิจทางการบริการซึ่งสามสำมะโนแรกนะคะเราจะทำทุกสิบปีอีกหนึ่งสำมะโนคือสำมะโนอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะทำทุกห้าปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสำรวจนะคะเป็นการสำรวจด้วยการเลือกตัวอย่างมาส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะคะปีปีหนึ่งอะค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติเราทำกว่า ยี่สิบ โครงการนอกจากนี้เรายังสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลด้วยประมาณปีละสิบโครงการนะคะ
ครับ
นี่คือภารกิจด้านแรกนะคะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ละโครงการเด่นๆตอนนี้สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่โครงการอะไรบ้างครับ
อ๋อโครงการเด่นๆนะขออนุญาต
ครับ
นำเรียนในช่วงเดือนธันวานี้ก่อนละกันนะคะ
ครับ
เดือนธันวาเนี่ยค่ะเรามีโครงการที่เราทำทั้งสิ้นเก้าโครงการด้วยกันนะคะ เก้าโครงการโครงการแรกก็คือโครงการสำมะโนประชากรและเคหะเราจัดทำในพื้นที่ต้นแบบสามจังหวัดด้วยกัน ก็คือฉะเชิงเทราระยองและชลบุรีโดยชลบุรีเนี่ยเราทำที่ศรีราชาและพนัสนิคมนะคะ เป็นการที่ทำไมอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมสำนักงานสถิติแห่งชาติเราไม่ทำทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาเราติดสถานการณ์โควิดนะคะเราไม่สามารถเดินได้ทั่วประเทศในปีหกสามเราก็คืนงบประมาณไปเพราะเราเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหรือว่าคนทำงานของเรานะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเลยมีการศึกษาโดยนำงานทะเบียนมาใช้ประโยชน์ดูซิว่างานทะเบียนที่มีอยู่ต่างๆเนี่ยจะช่วยในการสนับสนุนการทำสำมะโนได้มากน้อยแค่ไหนก็ทำโมเดลขึ้นมาแล้วก็ไปทดสอบในสามพื้นที่อันนี้คือโครงการสำคัญโครงการหนึ่งที่เราจะทำคิดว่าถ้าสำเร็จท่านจะเห็นเลยว่าเราอาจจะพัฒนารูปแบบการทำสำมะโนในรูปแบบใหม่ในอนาคตนะคะ
ครับ
ค่ะและโครงการที่สองคือสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนซึ่งเป็นการสำรวจทำให้เราทราบถึงความเป็นอยู่รายได้ค่าใช้จ่ายหนี้สินนะคะ
ครับ
ข้อมูลเหล่านี้ก็ใช้ในการกำหนดนโยบายได้สำรวจความสุขของคนไทย สำรวจภาวะการทำงานนี่จะเรารู้เลยว่ามีคนว่างงานเท่าไหร่นะคะมีค่าจ้างมีคนมีงานทำเท่าไหร่ก็นำไปสู่ในการกำหนดนโยบายทางด้านแรงงานนะคะและที่สำคัญเรามีโครงการสำมะโน ธุรกิจและอุตสาหกรรม
ครับ
ในปีหกสี่ หกห้าจนถึงหกหก หกสี่เราจะเห็นเลยว่าเราจะสำรวจข้อมูลพื้นฐานจะรู้เลยว่าสถานประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมขณะนี้มีอะไรอยู่บ้างอะไรที่ยังคงอยู่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะอะไรที่ที่ตอนนี้อาจจะยกเลิกกิจการไปแล้วก็ใช้ในการกำหนดนโยบายวางแผนได้ค่ะอันนี้เป็นโครงการสำคัญสำคัญที่สำนักงานแห่งชาติจะดำเนินการนะคะ
ครับ การสำรวจสถิติเหล่านี้นี่เรามีกระบวนการวิธียังไงครับ
การสำรวจนะคะก็เราก็ส่งคุณมาดีออกไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าทุกโครงการของสำนักงานสถิติชาตินะคะเรามีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติชาติที่เราเรียกว่าคุณมาดีนะคะ
ครับ
เราก็จะมีการอบรมให้ความรู้นะคะให้เข้าใจถึงสิ่งที่ ความต้องการของการสอบถามและจะไปพบพี่น้องประชาชนที่บ้านที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็จะแนะนำตัวว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะนะคะ
ครับ อืม ครับก็คือลงสำรวจด้วยการใช้คนเนี่ยไปตามบ้านแล้วก็ส่งแบบสำรวจแบบนั้นใช่ไหมครับที่เป็น
อืม ครับ
ค่ะเราจะเราก็จะใช้แท็บเล็ตเดี๋ยวนี้เกือบทุกโครงการของเรามีแท็บเล็ต
คำถาม ครับ
นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะค่ะเรามีเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่เราก็จะมีแบบสอบถามจะอยู่ในแท็บเล็ตนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะถามก็สามารถที่จะประมวลผลได้เร็วเพราะว่าเราสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะ
อืม
ครับ
ครับ
ในพื้นที่ค่ะ
ครับทำไมยังต้องใช้คนครับ ถ้าก็ถ้าเกิดเราใช้ในรูปแบบออนไลน์ส่งแบบสอบถามไปจะช่วยได้ไหมครับ
อ่าต้องนำเรียนอย่างนี้เราก็มีการทดลองโดยใช้วิธีดังกล่าวแล้วด้วยนะคะอัตราการตอบกลับของการใช้แบบสอบถามออนไลน์เนี่ยยังค่อนข้างต่ำ
ครับ อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็อีกที่ที่สำคัญก็คือนะคะ
ครับ
การที่เวลาเราใช้ระเบียบวิธีที่ลงไปถึงบ้านเราสามารถชี้แจงทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงว่าสิ่งที่ท่านตอบเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
มันจะมีประโยชน์อย่างไรท่านจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างไรแล้วพวกเราเป็นบุคลากรที่มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจริงอย่างเงี้ยค่ะแต่
ครับ อืม
อืมครับ
ว่าตัวที่ถามว่าระบบออนไลน์เนี่ยเราก็ใช้ในการเสริมแล้วเราก็พยายามที่จะพับปรุงปรับปรุงพัฒนาในส่วนนี้เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับตอนนี้อ่า
ความแม่นยำล่ะฮะ
ความเป็น อ่า เป็น
ความแม่นยำใช่ไหมคะอันนี้ต้องเราใช้หลักวิชาการสถิติซึ่งเป็นมาตรฐานสากลซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็น
ครับ
ข้อมูลที่มีคุณภาพเชื่อถือได้นะคะตามระเบียบวิธี และที่สำคัญเราใช้บุคลากรที่เป็นมืออาชีพคือบุคลากรของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเรามีอยู่ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
อ๋อ
ทุกคนได้รับการฝึกอบรมจนมีความรู้ความเข้าใจที่จะ สอบถามหรืออธิบายให้ท่านเข้าใจแล้วได้ข้อมูลกลับมานะคะ
ครับจากแต่ก่อนไปไปสำรวจข้อมูลเนี่ยนะครับ
ตามตรงต่อความต้องการ ค่ะ
ด้วย paper ตอนนี้มาเป็นแท็บเล็ตแล้ว ระยะเวลาที่เราได้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างจากอดีตยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะก็ถ้า สมัยก่อนเนี่ยค่ะว่าได้ข้อมูลมาเนี่ยอาจจะหกเดือนออกผล
ครับ อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่าต้องเอาแบบสอบถามเข้ามาแล้วมาบันทึกข้อมูลมาตรวจสอบมาประมวลผลเดี๋ยวนี้แบบสอบถามอยู่ในแท็บเล็ตข้อมูลก็เข้ามาในส่วนกลางได้เลยอะค่ะเราก็สามารถที่จะประมวลผลได้เร็วอะค่ะหลังจาก
อืม
ถ้าเป็นโครงการปกตินะคะก็ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือสิบห้าวันเนี่ยเราก็ออกผลจากข้อมูลที่เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
หมายถึงภาคงานสนามเสร็จแล้วนะคะอ่าประมาณไม่ต้องไม่ต้องใช้เวลาถึงหกเดือนยกเว้นเป็นโครงการใหญ่ๆอ่าเป็นปีก็อาจจะลดลงเหลือหกเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืมครับ
ค่ะค่ะ
ลดลงจากเดิมครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ทำให้งานสำเร็จเสร็จไวขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อมูลที่ได้เนี่ยครับท่านผู้อำนวยการครับนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับตัวนี้
ค่ะข้อมูลที่ได้อันนี้ต้องต้องนำเรียนว่าข้อมูลที่ได้นะคะ
ครับ
ก็ตามที่นำเรียนว่าภาครัฐภาคเอกชนประชาชนทั่วไปหรือ ภาคการศึกษานำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเพราะว่าโครงการที่เราจัดทำทั้งหมดเนี่ยค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติเราก็จะมีประชุมหารือกับ
อืม
user หรือผู้ใช้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาคนโยบายต่างๆเนี่ยค่ะจะใช้ข้อมูลไปใช้ทำอะไรเพราะนั้นข้อมูลจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆตามที่
ครับ
ผู้ผู้ผู้ใช้ข้อมูลนะคะมาขอให้เราจัดทำข้อมูลนะคะ
อ๋อครับ
ในวางแผนกำหนดนโยบายของประเทศในด้านต่างๆนะคะ
อืมครับวิธีการขอข้อมูลนี่จะต้องติดต่อเข้าไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอ่ามีมีหลายสมมุติว่าถ้าเราในพื้นที่นะคะขออนุญาตแยกเป็นสองพื้นที่นะคะนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าเราออกในหมู่บ้านชุมชนต่างๆเนี่ยเราจะมีหนังสือไปนะคะหนังสือนำจากสำนักงานแห่งชาติไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมีหนังสือไปถึงท่านนายอำเภอต่างๆในพื้นที่แล้วก็ไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่นะคะคนของเราก็จะไปพบอขอความร่วมมือนะคะที่จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลถ้าในเขตเทศบาลก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทราบไปที่หมู่บ้านชุมชนถ้าเป็นตึกอาคารสูงเราก็จะมีหนังสือไปถึงเจ้าของนะคะที่เป็นเจ้าของเพื่อชี้แจงให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ของข้อมูลแล้วก็ขอความร่วมมืออะค่ะ
อืมครับก็ติดต่อขอมีวิกระบวนการวิธีอย่างนี้นะครับแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ สามารถที่จะมีติดต่อทางเบอร์โทรหรือว่าอะไรเพื่อจะสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ได้ค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าสำนักงานสถิตินอกจากผลิตแล้วยังบริการนะคะ
ครับ
เราบริการข้อมูลทั้งที่เราผลิตเองสำมะโนสำรวจที่กล่าวมาแล้วก็รวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆเรามีการบริการทางฝึกอบรมทางด้านวิชาการแล้วเรามีการบอกอ่าให้การปรึกษาทางด้านวิชาการสถิติว่าเอ๊ะถ้าจะทำสำรวจต่างๆเนี่ยขอความร่วมมือมาทางเราได้เราจะให้คำแนะนำนะคะท่านสามารถใช้บริการหรือติดต่อเราผ่านทางช่องทางของเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือไปที่ Facebook Instagram ไลน์ หรือ YouTube ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถจะโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ส หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการแนะนำหรือสอบถามรายละเอียดได้หรือโทรไปที่สำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดได้เลยค่ะ
ครับท้ายนี้มีอะไรฝากถึงผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะต้องขอก่อนอื่นต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนนะคะว่าข้อมูลที่สำนักงานสถิติแห่งชาติจัดทำเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ที่บอกว่าเป็นขุมทรัพย์นะคะข้อมูลถ้าเรามีข้อมูลที่จะใช้ในการตัดสินใจในด้านต่างๆมันจะกระขับคืนไปสู่พี่น้องประชาชนในรูปของนโยบายสวัสดิการต่างๆเพราะนั้นจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนโปรดให้ข้อมูลแก่คุณมาดีจากสำนักงานสถิติแห่งชาติให้ข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นจริงเพราะข้อมูลเหล่านี้
ครับ
จะเป็นประโยชน์ในการที่นำไปสู่กำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศและกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณวันเพ็ญ พูลวงศ์ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ก็ได้ทราบกันครับว่าสถิติตัวเลข
ครับ
เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ครับ
อืม ครับ
ใช้ในการกำหนดนโยบายและการตัดสินใจที่ถูกต้อง เวลาจะวางแผนทำอะไรถ้ามีข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่ครับ อืม ครับ เป็นเข็มทิศนำทางเลยนะครับ